ครับสวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกร้อยห้าสิบนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนที่หกร้อยห้าสิบเนี่ยเดือดอีกแล้วนะครับก็มีแฟนคลับได้ดูคลิปวิดีโอทนายวีรยุทธนะครับในตอนที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับบันทึกหลังหย่าแก้ไขได้หรือไม่นะครับบันทึกหลังหย่าเราไปหย่าที่อำเภอเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่ทนายวีรยุทธก็จะขอพูดในอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า บันทึกหลังหย่าเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับนอกจากอะไรครับนอกจากเราจะมาจดทะเบียนสมรสแล้วก็มาจดทะเบียนหย่าใหม่นะครับบันทึกหลังหย่าอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นสัญญา อันหนึ่งที่จะบังคับเราได้นั่นเองแต่หมายความว่าถ้าเรามีการจดทะเบียนสมรสครั้งแรกแล้วเรามาหย่าครั้งแรกเนี่ยแล้วเราอยากจะมาแก้หลังจากหย่าครั้งแรกโดยที่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสครั้งที่สองเนี่ยอย่างเนี้ยฮะโดยหลักเนี่ยเมื่อเราไปที่อำเภอเมื่อเราไปที่เขตนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะครับว่าเออไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าเฮ้ยจะทำแก้ไขแบบนี้ได้นะครับดังนั้นครับคลิปวิดีโอในตอนที่สองสองห้าที่ทนายยุทธเคยลงไปเนี่ย ในส่วนที่เกี่ยวกับการแก้ไขบันทึกหลังหย่าเนี่ยเคยพูดไว้ตอนนั้นนะครับว่าสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับทนายวีรยุทธเนี่ยก็อยากจะพูดว่าการแก้ไขในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการแก้ไขลักษณะว่า เป็นการเพิ่มเติมเป็นเอกสารอันที่สองนะครับแล้วแนบติดเข้าไปไม่ได้แก้ไขอันแรกนะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้มีการทำแบบนี้นะครับเพราะว่าโดยหลักเนี่ยเวลาเราจดทะเบียนสมรสเราจดทะเบียนหย่าเนี่ยเราควรจะตกลงในบันทึกหลังหย่าให้ครบถ้วนในรายละเอียดนะครับหากตกลงตรงนั้นไม่ได้เนี่ยนะครับโดยหลักถ้าเราจะมาแก้แทบจะทุกอำเภอแทบจะทุกเขตนะครับก็จะบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะมาแก้ไขอันนี้ได้คุณจะต้องไปติดต่อไปจ้างทนายฟ้องกันที่ศาลในเรื่องของข้อสัญญาต่างๆแบบนี้นะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่ศาลหรือว่าเจ้าหน้าที่อำเภอโดยส่วนมากเขาจะแนะนำมาว่าเฮ้ยงั้นคุณก็ไปสมรสใหม่นะครับครั้งที่สองแล้วคุณก็ จดทะเบียนหย่าอีกครั้งหนึ่งคุณก็เอาบันทึกหย่าอันที่สองนะ นะหย่าอันที่สองบันทึกหลังหย่าอันที่สองเนี่ยคุณก็เอานี้ไปฟ้องก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการแก้ไขบันทึกหย่าเนี่ยโดยสรุปเนี่ยโดยหลักเนี่ยมันแก้ไม่ได้ถ้าใครทำได้เนี่ยช่วยบอกทนายด้วยนะครับ ก็ทนายเนี่ยเอาโดยส่วนตัวเนี่ยเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ไอ้ที่ทำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหากับ คู่ความนะครับหมายความว่า สามีภรรยาเนี่ยเขาสมัครใจที่จะไปทำแล้วเขาไม่ได้เอามาฟ้องกันนะครับ ฉะนั้นนะครับโดยหลักเนี่ยถ้าเราไปติดต่ออำเภอนะครับถ้าเราไปขอแก้ไขบันทึกหลังหย่าโดยที่ครั้งแรกเราไม่เขียนให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันมีช่องว่างช่องโหว่นะครับอย่างเนี้ยเจ้าหน้าที่อำเภอปลัดอำเภอนายอำเภอเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราแก้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าใจผิดนะครับทนายวีรยุทธก็ต้องขอลบนะฮะในตอนที่สองสองห้านะฮะไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยโทรมาหลายครั้งมากนะครับถ้าท่านอยากที่จะ ทำบันทึกหลังหย่าทำสัญญาท้ายหย่าให้มันรัดกุมนะครับท่านก็ต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้กฎหมาย ว่าจ้างทนายความให้ไปร่างสัญญาหย่าให้ท่านแล้วก็แนบท้ายบันทึกการหย่า ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็จะลดน้อยลงนะครับจะไม่มีปัญหาตอนหลังอย่าไปหย่ากันเองโดยที่เราต้องชดใช้หนี้คนเดียวนะครับอย่าไปหย่ากันเองโดยที่ไม่ระบุเรื่องสินสมรสเอาไว้ให้ชัดเจนไม่ระบุเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรไว้ให้ชัดเจนอย่าไปหย่ากันเองโดยที่ยังคาใจในเรื่องของมือที่สามนะครับ ยังคาใจในเรื่องของ เงินต่างๆนะครับที่เราอาจจะได้ในอนาคตเนี่ยต้องเขียนในสัญญาให้ชัดเจนนะครับอย่าไปคิดว่าพอถึงเวลาเขาจะให้เราไม่มีหรอกครับ พอถึงเวลาถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ติดต่อกันก็คือจบนะครับส่วนมากจะจบไม่ได้ติดต่อกันยกเว้นมีบุตรทั้งนั้นนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยห้าสิบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ